มาเริ่ม สวัสดีค่ะ และเสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้คือเสียงของพี่หมอเองกับการทำ PODCAST (รึป่าว) ถ้าดาหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเป็นการมานั่งพูดคุยเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับประสบการณ์การดูดวง หรือเคสต่างๆที่พี่หมอเจอมามาเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์ เพื่อจะเป็นกำลังใจ เพื่อจะคลายปมอะไรบางอย่างให้กับคุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังบ้างนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากฟังเสียงเฉยๆก็ไม่ต้องกดเข้ามาดูหน้านะคะ เพราะว่าคลิปไม่ได้มีอะไรให้น่าสนใจ แล้วตัวพี่หมอเองพี่หมอก็ใช้ฟิลเตอร์นิดนึงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำร้ายผู้ฟังจนเกินไป เอ่อ คนที่กดเข้ามาดูจนเกินไปนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ อืม มันไปเจอ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปเจอข้อความหนึ่งชอบมาก แล้วก็อยากมานั่งคุยกันนะคะ มันไปเจอ เอ่อ มัน <laughs> มันเนี่ย <laughs> คือพี่หมอเนี่ยไปเจอข้อความหนึ่งมา แล้วก็รู้สึกว่า เออ ชอบมาก อืม ต้องให้เครดิต แต่ว่าให้เครดิตใครไม่รู้ล่ะ แต่ฟังแล้วมันชอบ แล้วก็เก็บมาติดไว้ในใจเลยว่า เขาบอกว่า อย่าปล่อยให้ตัวเองเก่ง แต่ไม่สวย หรือสวยแต่ไม่เก่ง เออ จริงนะ เมื่อสมัยก่อนนะย้อนไปเมื่อสมัยพี่หมอเป็นวัยรุ่นนี่เป็นเป็นวัยรุ่น Gen Y นะ นี่ Gen Gen Y นะคะ สมัยนั้นนะคะ เขาจะมีคำพูดที่บอกว่าสวยแต่โง่ เออ สมัยพี่หมออ่ะเขาชอบด่าเนี่ย ผู้หญิงคนนี้สวยแต่โง่ พี่หมอก็เป็นคนหนึ่งไว้ที่แบบ <laughs> กูเป็นประเภทไหนวะ กูต้องถูกจัดอยู่ที่ประเภท สวยไหม ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่แต่โง่ไหม ไม่โง่แน่นอน มั่นใจมากเลย ก็เลยคิดว่าโอเค ตัวเองน่าจะไม่ได้ถูกจัดอยู่ในประเภทสวยแต่โง่แล้วล่ะ เออ แต่ว่าคือหน้าหน้าตาเรากลางๆ สมัยนั้น หน้าตาเรา เรารู้สึกว่าเรากลางๆ พี่หมอไม่เคยคิดว่าตัวเองขี้เหร่นะทุกคน ถึงแม้ว่าจะถอดฟิลเตอร์ออกก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะคะ เพราะว่า เพราะว่าก็มีคน <laughs> ก็มีคนชื่นชมอยู่นะ <laughs> เออ สมัยเรียนก็มีคนชอบอยู่ ก็เลยคิดว่าผู้หญิงที่มีคนชอบเยอะๆได้ประมาณนึง ก็ต้องไม่ขี้เหร่แหละ <laughs> เออ ก็ต้องไม่ขี้เหร่แหละ ก็เลยคิดว่าเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง ฉะนั้นเราจะต้องไม่ เราจะไม่ยอมที่จะเป็นคนสวยแต่ไม่เก่ง อืม หรือเป็นคนเก่งที่ไม่สวย เราก็เลยแบบเอา safe zone เอา safe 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 ตัวเองไว้ก่อน ก็คือต้องปลอดภัย ก็คือต้องเก่ง แล้วก็สวยได้เท่าที่เราจะสวยนะคะ สวยได้เท่าที่เราจะสวยได้ อ่า พี่หมอพูดแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าพี่หมอ พี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกณฑ์ เกณฑ์มาตรฐานของความสวยของแต่ละคนมันเท่าไหร่ แต่เมื่อยุคสมัยพี่หมอตอนเป็นวัยรุ่นนะคะ มันยัง มันยังไม่มีเรื่องของการศัลยกรรม ทุกคน สมัยนั้นนะคะ การศัลยกรรมมันยังเป็นเรื่อง เรื่อง เรื่องไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่ เรื่องที่เขาเอามาบูลลี่กัน เออ อีนี่ทำจมูก ไอ้อีนี่ทำไอ้นั่นมา คนก็เลยไม่ค่อยทำเท่าไหร่ ฉะนั้นพอยุคสมัยพี่หมอที่ ที่ ที่พี่หมอเป็นวัยรุ่นนะคะ มันก็เลย จะจะไปสวยแบบว่าแปลงหน้าเปลี่ยนแปลงไปเลยมันก็ลำบาก เพราะว่ายุคนั้นมันยังไม่ค่อย เอ่อ ยอมรับเรื่องศัลยกรรม ก็เลยต้องดูแลตัวเอง เพื่อที่จะ สวยได้เท่าที่เราจะสวย เช่นอะไร เช่นอะไร อืม ก็ดูก่อนว่าเรามีจุดเด่นอะไร เช่นคิ้ว อ่ะทุกคน เช่นคิ้ว คิ้วเป็นมงกุฎของหน้า ได้ ได้ยินกันบ่อยมาก คิ้วเป็นมงกุฎของหน้า อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรูปที่เว็บ นี่ เราก็ต้องมีรูปคิ้วที่มันแบบ เก็บอะค่ะ เป็นผู้หญิงอะเนาะ อย่าปล่อยให้คิ้วรก นะจ๊ะสาว เป็นผู้หญิงอย่าปล่อยให้คิ้วรก อ่ะ ถ้าพูดกันในทางเรื่องของโหงวเฮ้งอะค่ะ คิ้ว เขามักจะมีคำพูดที่บอกว่าคิ้วเป็นมงกุฎของหน้า เป็นมงกุฎของหน้า เพราะว่าบางคนแบบคิ้วรกมาก รกจนไม่ได้สัดส่วน ไม่สวย ไม่งาม มันจึงเกิดการ มันจึงเกิดธุรกิจหนึ่ง มันจึงเกิดอาชีพหนึ่งก็คือช่างสักคิ้ว อืม ย้อนกลับไปอีกลืมเล่า สมัยก่อนอ่ะ มันยังช่างสักคิ้วยังไม่บูม แล้วก็การสักคิ้วสมัยก่อนจะเป็นปืดเลยค่ะ ปืดแท่งอะค่ะ ก็ถ้ามาเทียบสมัยนี้ก็ไม่งามนะคะ แต่ว่าสมัยก่อนก็จะเป็นอาชีพเหมือนรับจ้างกันคิ้ว อ่า ฟิลนั้นนะคะ แต่ว่าพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็ อ่า เป็น เป็นเรื่องของการสักคิ้ว สักคิ้วปรับรูปหน้ามากขึ้นนะคะ ซึ่ง อ่ะ พี่หมอก็ทำมาเหมือนกันคิ้ว แต่ทำมานานแล้วค่ะ ทำมานานแล้ว ก็นี่ก็คือระดับอาจารย์เหมือนกันนะ อ่า นี่ก็ระดับอาจารย์เหมือนกัน อาจารย์เอเป็นคนทำให้ อาจารย์เออยู่สำโรงนะคะ อาจารย์เอ อืม ทุกวันนี้ก็คือแบบเก่งมาก แกเรียนทุกศาสตร์เลย อันนี้ อันนี้ไม่ได้อยากจะอวย แต่ก็ต้องอวยจริงๆนะคะ ก็คือปรับรูปหน้าเรา เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าเดิมเป็นคนคิ้วแบบคิ้วเยอะอะค่ะ เออ เป็นคนคนคิ้วเยอะ เป็นคนหน้าคิ้วจะเยอะๆ แล้วก็จะหางคิ้วตก ก็ไม่ได้ ของเรานะคะ เอ่อ เรื่องของโงเ่เฮงคิ้วก็คือต้องไม่ให้ตก อ่ะ ง่ายๆ นะคะ จำอะไรไม่ได้เลยใน แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเรียน ห่วง ไม่ใช่เรื่องฮวงจุ้ยเขาเรียกอะไรนะ โงเ่เฮง อ่ะ เอาให้ ให้แบบง่ายๆ แบบถึงไม่ได้เรียนมาก็คือคิ้วต้องไม่ตกนะคะ คิ้วต้องไม่ตก อ่า คิ้วตกโงเ่เฮงตก ดวง เออ อะไรก็คำว่า คำว่าตกอ่ะ คิ้วตกตาตก อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือตกตก อ่ะ แล้วก็คิดเล่นๆ คิดง่ายๆ ให้มันเข้ากับหลัก เอาก็ต้องไม่ตก อ่ะ อาจารย์เอกก็แก้ให้ด้วยการที่ พี่หมอสักค่ะ พี่หมอสัก นี่สัก เพื่อให้คิ้วมันตั้งเชิดสวยงาม เพราะคิ้วเป็นมงกุฎของหน้า อ่ะ เราก็แก้เรื่องที่หนึ่งก่อนเรื่องคิ้ว เพราะว่าเรา มัน เราไม่ใช่คนสวยมาก ฉะนั้นเราต้องมี ความดูดีเรื่องคิ้ว อ่า อย่างที่บอกจมูก จมูกยุค ยุคสมัยพี่หมอมันก็ยังไม่ได้นิยมเท่าไหร่ที่จะทำ พี่หมอก็เลยไม่ได้ไปทำจมูกนะคะ แล้วก็มาดูแลตรงส่วนอื่นเอา เช่น หน้าค่ะ สมัยก่อนวัยรุ่นมันก็จะเป็นสิว เราก็หาจะดูแลนะคะ ต้องหาจะดูแลเพื่อให้ผิวหน้าเราไม่เป็นสิว ให้มันใสที่สุดเท่าที่เราจะใสได้ แล้วก็ไป อันนี้เรียนแต่งหน้าด้วยนะ อ่า เป็นหมอ นอกจากเป็นหมอดูแล้วดิฉันก็เคยเป็น makeup artist ด้วย <laughs> ก็เรียนแต่งหน้าค่ะ อาจารย์เอกก็เป็นคนสอน สอนให้ถ่ายทอดให้เหมือนกัน ก็เรียนแต่งหน้า เรียนแบบเรียนปรับแก้รูป เรียนปรับแก้ค่ะ เพื่อดึงจุดเด่นของคนคนนั้นออกมา พี่หมอไม่ได้ ก็อาจจะแต่งหน้าไม่เหมือนกับคนยุคนี้นะคะ โตอินที่มีแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นคือแต่งสวย แต่พี่หมอเรียน เรียนมาในลักษณะของการปรับให้มัน ให้มันดูดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ว่าเราก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าเราไม่ได้ขี้เหร่ ฉะนั้นนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนควรจะปรับ นั่นคือ mindset นั่นคือ mindset จริงๆ ถ้ายืนให้ดูอะทุก ถ้ายืนก็อาจจะเห็นไม่ชัดหรอกมั้ง ไม่รู้จะเห็นชัดแค่ไหน ก็คือนี่หัว ไหล่ เอว และนี่ตูด และนั่นก็ขาแล้ว เออ คือที่จะบอกก็คือเป็นผู้หญิงสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ เป็นผู้หญิงที่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ พอดีเป๊ะเลยนะคะ ถ้า ถ้าบางเครื่องก็วัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า อ่ะ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่หนีไปจากตรงนี้เลย ซึ่งนั่นอะไร นั่นแปลว่าพี่หมอตัวเล็ก <laughs> พี่หมอเป็นคนตัวเล็ก จิ๋วหลิว นะคะ อ่า พอเรา เราเป็นผู้หญิงตัวเล็ก แล้วเราตอนเด็กๆ ตอนสมัยมัธยม สมัยก่อน เป็นเรื่องยอดฮิตมาก ไม่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ก็ล้อ เขาเรียกอะไร บูลลี่ บูลลี่ shaming ใช่ไหม ก็ล้อไอ้ส่วนที่เราเป็นปม เพิ่นก็เลยอีเตี้ย อีเตี้ย อีเตี้ย อืม โดนมาตอนเด็กเหมือนกัน โดนเป็นอีเตี้ยมา เมื่อตอนเด็กๆ แต่เราก็ เราไม่ได้เก็บมาเป็นปมนะ อ่า พี่หมอรู้สึกว่า อย่างที่ตั้งแต่ต้นคลิปพูดไปอะค่ะ ว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองเก่งแต่ไม่สวย หรือว่าสวยแต่ไม่เก่ง ซึ่งอันเนี้ยมันเกิดมาตั้งแต่ยุคสมัยนู้นละ เหมือนพี่หมอเนี่ย โดนล้ออีเตี้ย เราก็รู้สึกว่า ไม่เตี้ยหรอก เราก็ไม่ได้เตี้ยขนาดนั้น เราก็เลยต้องมาดูแลส่วนอื่น อ่ะ โอเค เราก็คิดว่า ถ้าเตี้ยเราก็ตัน มันจะไม่งาม ฉะนั้นเราก็เลยออกกำลังกาย พี่หมอก็ออกกำลังกาย ออกกำลังกายแบบ ออกกำลังกายมาตั้งแต่ ออกกำลังกายมาตั้งแต่วัยรุ่นนะคะ ไม่ เออ ก็ดูแลรูปร่างมาตั้งแต่ตอนนั้น พยายามดูแลรูปร่าง เพื่อที่เราจะได้ไม่เป็นผู้หญิงเตี้ย เพราะว่าเรามองว่าถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กอาจจะน่ารักกว่า <laughs> เราคิดเองนะยุคนั้นอะ เออ เราคิดเองยุคนั้นว่า ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กมันน่าจะน่ารักกว่าหรือเปล่า เราก็เลยต้องดูแลตัวเอง ดูแลรูปร่าง เพื่อที่เราจะ หนีจากคำว่าเตี้ยมาเป็นตัวเล็ก อืม แล้วก็ดูแลหน้าตา ดูแลเรื่องกลิ่นตัว ห้องหอม เป็นคน ดัดจริตนิดนึงเนาะ คือชอบความหอมมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว ก็พยายามฉีด สมัยก่อนอะ ในเซเว่นอะ อะไรวะ อืม พวก เอเวอร์เซนต์ นี่ ยุคพี่หมอเลย ถ้าคุณรู้จัก เอเวอร์เซนต์ คุณไม่เด็กนะ เอเวอร์เซนต์ ทเวลพลัส สิบสองพัทอะ เออ ก็ฉีด แดนโคลน เออ นั่นแหละค่ะ ยุคนั้น ก็คือพยายามดูแลตัวเอง ให้มันดีเท่าที่ที่เราจะเป็นได้ เพราะว่าเราไม่ได้ยุคนั้นมันยังไม่มีเรื่องของศัลยกรรมเท่าไหร่ อืม แล้วก็อ่านหนังสือตั้งใจเรียน อืม พี่หมอเป็น อันนี้ก็เด็กเรียนเก่งนะ จะว่าไปก็น่าจะเรียนเก่งแหละ เพราะว่าก็ถ้าเป็นตอนสมัยประถมก็ได้ที่หนึ่งมาตลอด อันนี้ไม่ได้จะอวดนะคะ แต่มัน เราไม่ได้เป็นคนฉลาดขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าเราตั้งใจ อืม พี่หมอมั่นใจมากว่าพี่หมอตั้งใจเรียน เพราะว่า เอ่อ มันเป็นความคาดหวังของพ่อแม่ด้วยในระดับหนึ่ง แต่พอโตมาเราก็ตั้งใจเรียน เพราะเราก็แบบเหมือนมีปมด้อยตอนเด็กๆที่บ้าน ที่บ้านพ่อ พ่อ พ่อกับแม่ทอธุรกิจล้ม เอ่อ เขาทำร้านตัดเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ แล้วเจ๊ง เจ๊งมันก็เท่ากับ กับทำให้เราเหลือ ไม่ใช่ติดลบ เรา เราศูนย์ เอ่อ เขาเรียกศูนย์ติดลบอะเนาะ เราต้องไปสตาร์ทนับศูนย์ใหม่ ก็คือเรา เรา เราค่อนข้างฐานะยาก ยากจนแล้วเนาะ เรียกว่ายากจนก็ได้เนาะ ลำบากสมัยนั้น เราจะทำยังไงเพื่อจะไปปิดปมเตี้ยของเรา กลบ ปมลำบากของเรา เราก็ต้องตั้งใจเรียน พี่หมอก็เลยต้องตั้งใจเรียน อ่านหนังสือเยอะค่ะ เป็นคนชอบอ่านหนังสือก็เลยสายตาสั้น แต่ว่าอันนี้ทำเลสิกแล้วนะ เออเออ ทำเลสิกแล้วค่ะตอนนี้ แต่ว่าอันนี้ที่ใส่ก็เป็น กรองแสง อืม กรองแสงไว้หน่อยแสบตา ก็คือก็เลยต้องตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เลยเพื่อที่จะเรียนอยู่ในระดับ top top อยู่ในระดับกลุ่ม กลุ่มเด็กเรียน อ่า พี่หมอถูกจัดอยู่ในประเภทกลุ่มเด็กเรียนเลยล่ะ ก็คือที่จะบอกทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ เพื่อจะเข้าสู่ประโยคนั้นแหละค่ะ ที่บอกว่าอย่าปล่อยให้ตัวเอง เก่ง แต่ไม่สวย หรืออย่าปล่อยให้ตัวเองสวยแต่ไม่เก่ง คือจะบอกว่าทุกคนทำได้หมดเลย นะคะ ในรูปแบบที่เราเราจะเป็นได้ เพราะว่า ค่อนข้างมั่นใจว่าทำได้จริงๆ เนื่องจากว่าทำมาแล้ว นะคะ จากจากผู้ไออีเตี้ยเนี่ยค่ะ ที่เพื่อนล้ออะค่ะ อีเตี้ย อืม เราก็กลายเป็นพอเราเติบโตขึ้น เราก็ดูแลตัวเอง เราก็กลายเป็นตัวเล็ก อืม นี่เรียนอาชีวะผู้ชายเรียกตัวเล็กนะ ไม่มีใครเรียกอีเตี้ยเลยนะ อืม เพราะเราดูแลตัวเอง ทุกคนเรียกตัวเล็ก ตัวเล็ก ฉันกลายเป็นตัวเล็กตัวน้อย อืม ไม่ได้กลายเป็นอีเตี้ย เพราะว่าเราดู เรา เราตัวเล็กไงค่ะ ดูแล้ว ดูแล้วน่ารัก มั้ง แต่ก็ไม่ได้ทำเพื่อใครเลยเห็นไหมจริงๆเราไม่ได้ทำเพื่อใครเลยไม่ได้ทำเพื่อให้ผู้ชายมาชื่นชมด้วยนะ ไม่ได้ทำเพื่อให้ผู้ชายมาชื่นชมด้วยนะทำเพื่อความภาคภูมิใจของเราเอง พี่หมอโคตรภูมิใจเลยแต่ว่าคือการที่มีแบบเพศตรงข้ามมาชื่นชมเนี่ยมันก็คือเป็นผลกำไรถือเป็นผลกำไรอย่าว่าแต่เพศตรงข้ามเพศผู้หญิงเพศผู้หญิงก็เหมือนกันเขาก็แบบมองเราเป็นตัวเล็ก รุ่นพี่อะไรเงี้ยตัวเล็กกินนี่ไหมกินนั่นไหมอะไรเงี้ยเออ กลายเป็นตัวเล็กตัวน้อยของรุ่นพี่ของพี่ๆอืม นั่นถือเป็นกำไรชีวิตแต่มันคือความภาคภูมิใจของเรา มันคือความภาคภูมิใจของเรา การที่เราอ่านหนังสือเยอะๆนอกจากหนังสือเรียนอะพี่หมออ่านหนังสือจิตวิทยาเยอะมากที่บ้านมีแบบหนังสือจิตวิทยาแบบเกือบร้อยเล่มอะ อ่านหนังสือจิตวิทยาหนังสือหลักการต่างๆเพื่อที่ ให้อาหารกับสมอง เพื่อที่ให้อาหารกับสมองเพราะ วันเนี้ยพอมาถึงทุกวันเนี้ย มันก็เป็นประโยชน์กับลูกดวงของพี่หมอทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนที่ทำงานอยู่กับพี่หมอพี่หมอเป็นเป็นสำนักงานและบุคคล พี่หมอทำงานประจำเป็นตำแหน่งงานคือสำนักงานและบุคคล เราสามารถ ก็เป็นสำนักงานก็คือดูแลสำนักงานดูแล สถานที่และเป็นบุคคลนอกจากพี่หมอทำงานอยู่ในส่วนของสาขา ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่อะค่ะเขาจะถูกแยกอยู่แผนกสำนักงาน หรือแผนกบุคคลแต่พออยู่สาขาสำนักงานกับบุคคลมันเลยมารวมกันซึ่งพี่หมอทำหน้าที่นั้น ฉะนั้นบางทีมันอะไรที่มันเกี่ยวกับคนนะคะเราจะมองออกตั้งแต่เรานั่งมองโอเคน้องคนนี้กำลังมีปัญหาแล้วก็เข้าชาร์จตัว เพื่อจะ ฮิวเขาฮิวใจเขา อืมนั่นเป็นเพราะอะไรนั่นก็เป็นเพราะว่าเราอ่านหนังสือเยอะเราช่างสังเกต เห็นไหมทุกคนทำได้หมดเลย เห็นไหม ขนาดอีเตี้ยคนหนึ่งเนี่ยวันนี้ยังทำได้อย่างนี้เลย อืมมันเป็นประโยชน์มากเลยการที่เราแบบพยายามพัฒนาตัวเอง พยายามที่จะเก่งจริงๆเราไม่ได้ทำเพื่อใครเลยเราทำเพื่อตัวเราเองทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นคนที่แบบอยู่ในออฟฟิศก็คือน้องๆก็คือมีอะไรก็พยายามอยากจะอยากจะแชร์เล่าให้เราฟัง เพราะว่าเราไม่เคย negative กับเขาเลย แต่จริงๆเป็นคนปากร้ายมากเลยนะด่าเป็นคนด่า <laughs> อยู่ในออฟฟิศเนี่ยคือด่า แต่ไม่ได้ด่าแบบ ไม่ใช่นะไม่ได้ด่าคำหยาบเลยนะจะด่าแบบ เออ ก็แงบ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 อะค่ะตามภาษามนุษย์ออฟฟิศมนุษย์ป้าในออฟฟิศอะค่ะก็แงบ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  เป็นอย่างนั้นแต่แต่มันเป็นเชิง positive ไงค่ะ อืมมันเป็นเชิงบวกมันเป็นพลังงานบวก อืม คือเราพยายามทำมันให้ออกมาดีที่สุดอะค่ะจริงๆทุกคนพยายามทำได้หมดเลย พี่หมอสวยในพี่หมอว่าพี่หมอก็มั่นใจแล้วก็ชื่นชมตัวเองบอกตัวเองมาเสมอว่าฉันสวยฉันสวยบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนหลอกตัวเองก็ได้นะแต่แต่มันเป็นการหลอกตัวเองที่มันมีมีประโยชน์นะพี่หมอว่าทุกๆเช้าในกระจกอะค่ะนั่งฉันตั้งแต่เด็กมาแล้วตั้งแต่โดนล้อว่าเป็นอีเตี้ยนั่นแหละพี่หมอก็จะมองตัวเองในกระจกว่า ฉันสวย ฉันเป็นผู้หญิงสวยและเก่ง ไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่คนอย่างฉันทำไม่ได้ถ้าฉันอยากจะทำพูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกเช้า อืมพูดมาจนอายุสี่สิบกว่าแล้วเนี่ยก็ยังบอกตัวเองอยู่เสมอว่า ฉันสวยฉันเก่งไม่มีอะไรบนโลกนี้ที่ฉันทำไม่ได้ถ้าฉันอยากจะทำมันก็เป็นการป้อนโปรแกรมสมองอย่างหนึ่งเชื่อไหมทุกวันนี้ไม่มีงานอะไรเลยที่ ถ้าสำหรับในออฟฟิศนะเวลาที่ผู้จัดการเรียก เรียกเพื่อจะมอบหมายงานอะไรบางอย่างพี่หมอไม่เคยทำไม่ได้ ทำได้ทำได้ค่ะทำได้ทำได้หมดเลยเพราะว่าไปป้อนโปรแกรมสมองไว้แล้ว อืม ฉะนั้นถ้าหากวันนี้คลิปนี้เป็นประโยชน์ ที่ฟังมามันอาจจะดูไร้สาระนะเหมือนคนมาเล่าเรื่องตัวเองให้ฟังมันขี้โม้อะไรวะ แต่พี่หมอว่ามันพอมีประโยชน์นะถ้าทุกคนเปิดใจไม่ได้ฟังว่าพี่หมอมาโม้ มาอวยตัวเองอะไรเงี้ย แยกแยกให้ออก เอาไปแยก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 แล้วก็เอาไปส่วนที่มันเป็นน้ำก็คั้นทิ้งออกไปและเอาเนื้อไปทำประโยชน์ให้กับตัวเอง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ถ้าพอมีประโยชน์เล็กๆก็ขอให้ช่วยฝากกดติดตามไว้ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกก็เดี๋ยวรอฟังนะคลิปนี้ไปก่อนแล้วใช้เวลามาสิบเจ็ดนาทีแล้วไปก่อนนะคะสวัสดีทุกคนนะ